Suzuki Extrigger ครับผมมินิไบค์ไฟฟ้าครับเป็นคอนเซปต์ของ Suzuki ครับมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันสิบสาม แล้วนะก็ย้อนไปประมาณ สองถึงสาม ปีครับ Suzuki Extrigger เนี่ยเป็นคอนเซปต์มินิไบค์ไฟฟ้าครับผมที่ ตอนนี้เนี่ยมีสิทธิบัตรหลุดออกมาแล้วว่า Suzuki เนี่ยกำลังจดทะเบียนเจ้าหนี้เพื่อจำหน่ายจริงนะครับโดย Suzuki จะจำหน่ายเจ้า Extrigger เนี่ยในจีนยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาครับผมและนี่จะเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของมินิไบค์ในตลาดครับไม่ว่าจะเป็น แซด หนึ่งสองห้า และเจ้าตลาดอย่าง Honda msx หนึ่งสองห้า หรือว่า Honda Grom ครับ Suzuki Extrigger ครับผมคงความแปลกแหวกแนวครับผมแล้วก็ล้ำสมัยแบบมันๆครับผมด้วยระยะการใช้งานตอนนี้เนี่ยยังบอกไม่ได้ว่าจะออกมาเท่าไหร่ครับแต่ ขี่แล้วยังไงก็น่าจะมีคนมองอ่ะด้วยความแปลกเท่ทันสมัยล้ำอนาคตของเจ้า Suzuki Extrigger นั่นเองครับ Suzuki Extrigger Mini Bike ไฟฟ้าคันนี้ครับมีการคาดการณ์ออกมาว่าอาจจะเปิดตัวและจำหน่ายในช่วงไตรมาสที่สี่ของปีนี้ครับเพื่อวางขายในปีหน้าแล้ว แต่จะเป็นอย่างไรจะจริงหรือไม่เนี่ยคงต้องมาลองดูกันครับหรือบางทีเนี่ย Suzuki อาจจะเอาเจ้า Extrigger มาทำแต่วางเครื่องยนต์แบบสันดาปใช้น้ำมันเข้าไปก็น่าสนใจเพราะว่า ระยะทางการใช้งานของ Extrigger เนี่ย สมมุติใช้ได้สักหนึ่งร้อยห้าสิบโลเนี่ยอย่างน้อยต้องใช้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบโลขึ้นไปนะสำหรับการหนึ่งชาร์จเนี่ย ไม่งั้นน่าจะ ไม่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันครับ เช่นเดิมครับอย่าลืมครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับเป็นกำลังใจดีๆขอบคุณครับ